สำหรับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยดูแลเรื่องของปัญหาริ้วรอยนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องการทำความสะอาดผิวจากเครื่องสำอางและครีมกันแดดนะคะ ก็จะเป็น Express Cleanser Agecare ค่ะ สีม่วง ซึ่ง Express Cleanser Agecare เนี่ยก็จะมีความแตกต่างกับสูตรอื่นตรงที่ว่าเขาจะมีไฮยาลูรอนแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์ซึ่งตัวนี้เน้นเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะ มากไปกว่าสูตรอื่นๆ แล้วก็ส่วนของการดูแลปัญหาเรื่องริ้วรอยเนี่ยคือการที่เราเริ่มต้นด้วยการล้างหน้าโดยที่ไม่ใช้สำลีเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการลดการเสียสีจากพวกสำลีเนี่ยมันก็จะช่วยให้ริ้วรอยของเรามีปัญหาน้อยลงเนี่ยเวลาที่เราใช้เราก็จะบีบออกมาเป็นมูสโฟมแบบนี้แล้วเราก็จะแปะไปที่ผิวเราแล้วก็นวดคลึงคลึงคลึงโดยที่เราไม่จำเป็นต้องใช้สำลีในการคลีนออกเพราะว่าสารชำระล้างที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เนี่ยสามารถที่จะคลีนเครื่องสำอางเนี่ยที่มันติดทนเนี่ยหลุดออกไปกับน้ำได้อย่างง่ายดายโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาสำลีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ตัว Express Cleanser Agecare เนี่ยสำหรับดูแลริ้วรอยเนี่ยในขั้นตอนเดียวของการดูแลปัญหาผิวหน้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ผลดีเรื่องของคนที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย